โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กับฟ้าที่สดใสรอเราอยู่ ส่วนฉันก็เนสไง เออลางไม่ดีอีกแล้ว อะไรกูเนี่ย นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันที่ฟาร์มเราเช่นเคยฮะก่อนอื่นก็ต้องตรวจตราน้องไข่ก่อนนะครับผมนะเหลือกี่ตัวไม่รู้นะครับตอนนี้ แต่ว่าก็มีไข่บาบ้างแล้วนะครับโอ้สามตัว ขยันโตนะไอ้หนูจะได้เอาไปขาย แล้วก็วัวหมูนี่ไม่ต้องอะไรมันมากมายนะครับนะกดซื้ออาหาร auto ดูดิโตวันโตคืนนะครับตัวเบอเริ่มแล้วนะครับเฮ้ยมึงมาถ่ายอะไรแล้ววะ อ๋อใจะเย็นนะพี่เผือกนะคือกูก็ต้องถ่ายคลิปให้เด็กๆกันดูนะ กูแทงด้วยเขาทะลุตูนเลยดิ มึงไม่ต้องโหดขนาดนั้นก็ได้ปะโถ่แม่นะใช่ไหมพี่แดง ใช่แล้ว มันอะไรก็ดักนอนเนี่ยโห <laughs> ไป ไปดูก่อนนะครับ วันนี้ก็เช็คความสะอาดของฟาร์มนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้ทำแน่ๆฮะวันนี้อืมความสะอาดของฟาร์มก็เคลียร์กริบนะเกลี้ยงกริบนะ clean clean ทุกวันนะตอนนี้นะครับเพราะว่า ผมดูแลฟาร์มอย่างดีนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไปเก็บขี้บ้างอะนะอ่ะก็ดูตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เกลี้ยงกริบแล้วนะครับผมนะไม่มีอะไรที่แบบว่ามันเลอะเทอะอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าเก็บทุกวันบอกเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเจ๊กันนะจ๊ะ อืมเอารถไหนไปดีอะร้านเจ๊ร้านเจ๊ผมมีอะไรที่จะทำนิดนึงอะนะครับนะที่ร้านเจ๊นะครับไหนๆก็กระบะคันแดงแล้วกันนะจอดไม่เข้าที่เข้าทางแล้วไปไปที่ร้านเจ๊ก็ต้องมีงานให้ทำแน่ๆครับเพื่อนๆนะ <laughs> เนี่ยตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูเงินก่อนเมื่อวานทำบ้านไปนะเหลือ ห้าพันเก้าร้อย นะครับคือเงินเนี่ยเราต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไว้หมุนจ่ายในฟาร์มด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเงินไม่มีพอหมุนเนี่ย เราได้มีช่วงของการล่าสัตว์แน่ๆนะต่อไปเนี่ย อ่ามาถึงร้านเจ๊แล้วครับผมมาวันนี้จะทำอะไรนะเหรอ วันนี้ผมจะ ดี ไอ วาย นะครับอ่าตรงนี้แหละเป็นพื้นที่โซนในการเลี้ยงสัตว์ผมกลัวๆอยู่ว่าถ้าเกิดผมเลี้ยงตรงนี้ผมกลัวว่าหมูจะตายอีกเว้ยคือเดี๋ยวขอ test ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอะนะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสัก สามสี่ ตัวอะไรอย่างงี้นะคือผมกลัวว่าจะเหมือนกับที่อ่า Road Close Farm นะครับที่เราทำไปแบบว่าเลี้ยงหมู ห้าหก ตัวพอเข้าเกมมาคือหมูตายเรียบเลย ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาแก้บั๊กอะไรยังไงหรือเปล่านะ เสียวๆอยู่หวัสดีครับเจ๊ดีจ้ะพ่อหนุ่ม ไม่มาหาเจ๊เหรออ๋อวันนี้น่าจะลงหมูเยอะๆนะข้างร้านเจ๊พอจะลงได้ไหมลงได้เลยนะพ่อหนุ่มนะข้างร้านเจ๊เพราะว่าเจ๊เนี่ยขี้เกียจเลี้ยงอ่ะพ่อหนุ่มมาเลี้ยงแทนก็ดีแล้วจะได้แบ่งๆกันนะชิวๆโอเคอะเจ๊นะไม่เป็นไรนะเราขออนุญาตเจ๊แล้วเออนะและก่อนจะทำนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะจ๊ะเพื่อจะเอามากั้นตรงนี้แหละนะครับผมเพื่อจะไม่ให้หมูมันออกมานะเดี๋ยวบางทีแบบบางทีเล็ดลอดออกมาอะไรเงี้ยนะเราต้องไล่จับมันอีกนะไม่ไม่สบายใจแน่ๆเลยแบบนั้นนี่ตัดไปเลยนะไม้ข้างๆบ้านเจ๊นั่นแหละนะดีที่สุดแล้ว แม่กวางตัวนั้นมันเดินไปเดินมาทำไมนะอยากโดนลูกตะกั่วบอนี่ฮึ ไหนไปไหนแล้วอ่ะไม่ปะโทเดี๋ยวก็ยิงซะเลยนี่อยากโดนพี่ไหมน้องฮะเห็นพี่ไหมเนี่ยเห็นพี่ไหมเห็นปืนพี่ไหมเออรีบไปซะ พี่ไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครในวันนี้อะนะเพราะพี่จะเปิดร้านใหม่ที่ข้างบ้านเจ๊อะนะน้องนะ เพราะฉะนั้นห่างๆลูกปืนพี่หน่อยก็ดีนะเดินไปเดินมาเนี่ยเอ้าแม่มันท้าทายกันเหลือเกินนะแม่ <laughs> ก็บอกมึงจะยิงกูเหรอ มึงยิงให้โดนสิอ่ะบรรทุกเท่าที่ได้นะครับก็ประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปใส่เลยแล้วกันนะประกอบไปเลยนะว่ามันจะเหลือขาดเหลือเท่าไหร่เพราะว่าข้างๆร้านเจ๊เนี่ยผมมีตั้งไว้ด้วยไปเอามาใช้งานนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เพียงพอนะ มาเอาอันนี้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาไม้มากั้นนะครับรอบข้างหน้านี้นะแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับคือเราจะไม่วางรอบสี่เหลี่ยมนี้นะตอนแรกผมคิดว่าจะวางรอบสี่เหลี่ยมนี้เว้ยแต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นเหตุการณ์เดิมที่รถโค้ดฟาร์มอะนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะหมูตายห่าหมดเลยนะตายแบบตายแบบงงๆอะนะครับ มีอาหารแต่ว่าตายนะก็เลยแบบเออกั้นแบบแคบๆหน่อยดีกว่าเผื่อว่ามันกว้างเกินไปแล้วมันจะเดสมอดองอีกนะ ก็กันๆไว้ก่อนนะกลัวเหนื่อยฟรีไม่ใช่อะไร <laughs> ทำมามันต้องได้แบบใช้งานได้จริงๆนะครับง่ายๆนะครับตรงนี้คือกั้นปิดตายไปเลยนะเพราะว่ายังไงเราก็กระโดดเข้าไปได้อยู่แล้ว แล้วก็หมูเนี่ยเวลาซื้อ มันก็จะอยู่ข้างในอยู่แล้วใช่ไหมมันมันไม่ได้ออกมาข้างนอกเอาจริงๆนะครับก็ใช้ไม้ไม่เยอะนะเพราะว่าเออแค่กั้นให้มันแบบว่าหมูไม่สามารถเดินออกมาได้แค่นั้นเองนะเวลาผมตั้งเนี่ยผมจะตั้งให้มัน slope เข้าไปข้างในนะครับเพื่อจะให้แบบว่ามันไม่สามารถปีนหรือเหยียบขึ้นมาแล้วก็ปีนป่ายออกมาข้างนอกได้นะ ถ้าเกิดว่าเรา slope ออกนอกนะครับบานออกอะอย่างนั้นมันจะปีนขึ้นได้เว้ยถ้าอ่าทำแบบเป็นขั้นบันไดให้มันนะนะ อันนี้เราแบบเอาแบบเป็นขั้นบันไดให้มันกดเข้าไปข้างใน นะ slope เข้านั่นเองพูดง่ายๆ ก็เลยแบบ ใช้ไม้ไม่เยอะนะครับคือใช้เท่าที่จะใช้แค่นั้นเองแค่ให้แบบว่ามันกั้นระหว่างตัวหมูเนี่ย ไม่สามารถเดินออกมาได้แค่นั้นแหละก็เพียงพอแล้วนะไม่ต้องแบบ สร้างเบื้องวางอลังการนะเสียแรงฟรีเปล่าๆอย่างนั้นเพราะว่าเผื่อๆมันบั๊กไว้ด้วยนะ อ่ะนี่ประมาณนี้เห็นไหมแค่นี้มันก็ไม่น่าจะเดินออกได้แล้วเพราะว่าเวลามันเดินปุ๊บมันจะชนนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมไม้มันจะ slope เข้าหาตัวเรา เราไม่ได้แบบแบออกไป ทำอะไรมันก็ต้องคิดหน่อยนะโอเคก็เสร็จไปนะครับประมาณนี้นะครับผมและเดี๋ยวผมจะทำการซื้อหมูมาทดลองสักสามตัวสองตัวแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปลืองตังค์ฟรีอ่ะสองตัวซื้อมาก่อน แล้วก็ซื้อเต็นท์นะครับผมเอ่อเต็นท์เต็นท์เต็นท์เอาไว้นอนตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวผมจะลองโหลด save test ดูว่าหมูจะตายหรือเปล่านะถ้าเกิดตายเนี่ยก็คือล้มเลิก ไม่ต้องทำให้เสียแรง อ่ะอาหารสักสอง น้ำสักสองแล้วก็ถังใส่น้ำนะครับสักสองด้วย ถังใส่น้ำมาไหนวะ อันนี้แล้วกันนะ หรือเรียกง่ายๆก็ทั่งนั่นนะครับนะครับผมนะมันคือตั้ง อ่าซื้อไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคมาดูหมูสิ แหมหมูสองชีวิตนะครับตอนนี้กำลังเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะครับแถวๆนี้แหละแล้วเดี๋ยวเต็นท์เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลย save test ตรงนี้มันเลยกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะเฮือก อ่ะไอ้หนูมากินอาหารเร็ว เดี๋ยวพ่อแกะให้อืม แล้วก็ถังน้ำนะครับ เอาวางไว้แถวๆนี้แล้วกัน มันจะได้กระจายกันเดินไปเดินมานะครับผมจะได้แบบทั่วถึงไม่ต้องไปแย่งกันอะไรเงี้ยเหมือนของจะขาดเลยครับช่วงนี้นะจะขาดของเขียวๆนะกันซานะของผมขาดต้องสั่งเพิ่ม <laughs> ไม่ใช่นะเราขาดถังน้ำนะครับถังใส่น้ำอืมไหนอะอันไหนแล้วอะ ถังใส่น้ำนี่นี่นี่ถังถัง แล้วก็อาหารใช่ไหมเมื่อกี้นะเมื่อกี้ขาดอาหารอีกหนึ่งกระสอบอ่ะน่าจะเพียงพอแหละประมาณนี้อันนี้แค่ test ก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟนะเจ๊เนาะใช่แล้วพ่อหนุ่มนะไม่ต้องเยอะมากเลยอ่าใจตั้งเข้าไปอีกอันหนึ่งใจตั้งอีกลูกหนึ่งครับผมหยัดเข้าไปเลยเรียบร้อยแล้วเทียบ น้ำพุ่งออกมาแล้วครับตอนนี้ครับ อ่าเห็นไหมน้ำออกมาแล้ว แล้วก็อย่างที่คิดนะครับหมูไม่สามารถออกได้นะครับผมเห็นไหมคือเขาไม่สามารถเดินขึ้นมาได้อะเดินมาก็งงอะกูจะออกไงวะเนี่ยฮะมันออกได้เหรอมันออกยังไงดีอะพี่มันออกไม่ได้งั้นก็เราก็อยู่แถวนี้แล้วกันโอ้ <laughs> อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะลอง test ให้เพื่อนๆดูคือการเข้ามาใหม่ของผมเนี่ยคือการออกเกมเข้าใหม่เลยนะดูว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับ ไปออกเกมดีกว่า Continue รู้กันครับเพื่อนๆผมจะไม่หันมองกลับหลังไป เราจะมองไปพร้อมๆกันสาม สอง หนึ่งเอ้ยเออว้าวเอ้ยได้นะได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหลอดหลอดเลือดหมูก่อนหลอดเลือดหมูก็เต็มอยู่นะครับตอนนี้อู้ หลอดน้ำอาหารก็เต็มนะครับเต็มทุกอย่างเลยแสดงว่า เราสามารถเลี้ยงตรงนี้ได้ใช่ปะใช่บ่แมนบอนี่ เอาอันนี้ไงถังมันไปอยู่บนรถนี่หว่า นะน่าจะเลี้ยงตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆคืออย่างที่เราคิดไว้นะครับ เราไม่ต้องทำให้มันใหญ่เกินไปนะถ้าใหญ่เกินเนี่ยโอกาสจะบั๊กแล้วก็หมูตายนะมีแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำเท่านี้มินิมินินะน่าจะอยู่กันได้เยอะ นะผมจะลองเสี่ยงดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับผม อ่าตอนนี้เรามีถังน้ำนะครับหรือว่าถังนะครับมีอยู่หนึ่งลูก วางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มแล้วก็เอาหมูเนี่ยลงเพิ่มด้วยแล้วก็อาหารนะครับจะซื้อมาเพิ่มด้วยเช่นกันเอ้า เจ๊ นี่มันเพิ่ง สี่โมงจะห้าโมงเองนะเจ๊เจ๊ไม่เปิดให้ผมก่อนเหรอ อ๋อพอดีวันนี้เจ๊ รีบเจ๊เจ๊ปิดใส่กันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โหโอ้โห คือผมมีโปรเจกต์เจ๊โปรเจกต์ใหญ่เนี่ยจะซื้อเอาหมูมาลงเนี่ยอ๋อค่อยว่ากันแล้วกันพ่อหนุ่มวันนี้เจ๊รีบแบบพอดีต้องออกไปทำธุระด้วยนะจะพักผ่อนด้วยหลังจากทำธุระเสร็จ อะไรของเจวะระหว่างรอมืดนะเดี๋ยวผมขอวางอีกสักชั้นแล้วกันนะเอาสักสี่ชั้นแล้วกันเนี่ยเพื่อความชัวร์แบบแน่นๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เออมีถังน้ำแล้วก็อุ้ยน้ำหมดแล้วนี่หว่าใช่ไหมเติมได้อีกเปล่า โอเคถังน้ำที่หมดไปแล้วนะครับก็ถ้างั้นก็เอาแค่เอ้ยเอ้ายังมีน้ำอยู่นี่ อ๋อ มันเป็นจากอันเก่านะครับอันเก่าที่ผมไม่ได้เก็บนะมันก็เลยแบบบั๊กยุบลงพื้นแต่ว่ายังใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในฟาร์มนี้ไว้แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมมันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเสกไม้ไม้จะออกมาเออ โอ้โหเห็นไหมผมทำได้ครับนะทำได้ครั้งเดียวนะทำทำใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ชิ้นสุดท้ายกำลังเดินทางไปเออเรียบร้อยครับปิดตรงนี้ไปเลย ยังไงก็ปีนออกไม่ได้อยู่แล้วนะวางก็วางให้ฉลาดหน่อยวางแบบ บีบเข้าไปนะยังไงมันก็ออกมาไม่ได้และเดี๋ยวนะเอาเจ๊ แล้วบอกไปธุระไงอ๋อพอดีว่าเจ๊รีบทำแล้วก็รีบมาเห็นพ่อหนุ่มรออยู่โอ้โหเจ๊ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะอ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วพ่อหนุ่ม <laughs> อยู่ๆประตูก็เปิดให้ครับผมตอนแรกมันปิดใช่ไหมหลังจากเราโหลด save มา มาเดี๋ยวผมจะซื้อหมูลงเพิ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่รู้จะคุ้มที่เราลงทุนหรือเปล่า แต่ว่าจะเหลือเผื่อๆติดกระเป๋าไว้ด้วยสักพันพันดอลนิดๆแล้วกัน เพราะว่าเราต้องซื้ออาหารให้หมูที่บ้านด้วยนะครับคือถ้าไม่มีตังค์ซื้ออาหารที่บ้านเนี่ยแย่เลย เฮ้ยสี่อันนี้มันล่อไปสี่พันสองแล้วเนี่ยกี่ตัววะเนี่ยโอ้เยอะอยู่นะ แล้วก็ซื้ออาหารโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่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 จะล่อห้าพันแล้วนะเพื่อนพี่นะ นะจะห้าพันแล้วนะพี่นะ สี่พันห้าอ่ะ ไหนๆก็ลงทุนครับก็จัดสักหน่อย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เพราะอะไรนั่นเหรอเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยเราก็ยังมีอยู่นะหมูไซส์ที่แบบว่าใกล้จะได้ขายแล้วนะจ๊ะ มาอันนี้ผมแกะวางไว้เลยโอ้โหดูดิ ยิ่งกว่าพิพิธภัณฑ์หมูเลยหรือเปล่าเนี่ย จะเสร็จภารกิจวันนี้แล้วเรียบร้อยเอ้าเดียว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 มันถังมันซ้อนนี่หว่ามันวางได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้เออตรงนี้ก็มีถัง อ่ะน้ำถังน้ำนี่ผมจะวางไว้สี่ถังแล้วก็อาหารอาหารเนี่ยเอาไว้หกกองครับสองสี่หกหกกอง ก็น่าจะกินกันเพียงพออยู่นะหวังว่าไม่มีตัวไหนตายนะจ๊ะนะกินได้เต็มที่เลยนะอีหนู อย่าไม่กินนะเดี๋ยวพี่ขาดทุนนะรู้เปล่า ไปวันนี้ก็เดินทางกลับบ้านดีกว่าเพื่อนๆนะสำหรับฟาร์มข้างบ้านบ้านเจนี่ก็เสร็จเรียบร้อยมาลุ้นกันว่า มันจะเจ๊งหรือว่าจะได้เงินนะครับ สวัสดีสำหรับเช้าวันใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆเออนะวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าหมูเราจะเดทมอดองบ้างหรือเปล่านะที่ร้านเจ๊นะอืมที่นี่เป็นไงบ้างอ่ะที่นี่ก็ยังอยู่กันสงบสุขดีนะรุ่นพี่ของหมูบิ๊กบึ้ม อาหารก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดประตูไว้ให้ไก่ก่อนเพราะเมื่อวานเราโหลด save มันก็เลยปิดประตูให้เรา auto นั่นเอง ไป แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอารถอืมกระบะจอดไว้แล้วกันเพราะว่าไม่ได้บรรทุกอะไรแล้วเนาะ เอากระบะจอดไว้บ้านแล้วก็เอาอีเขียวไปแล้วกันนะอีเขียวคู่ใจ อ่าตอนนี้นะครับก็ขับรถมาถึงที่ร้านเจเลยนะครับมาดูหมูสิว่า รอดกันทุกตัวหรือเปล่า เนี่ยกี่ตัวสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกตัวนะทั้งหมดนะเท่าที่ผมใช้ตาเนื้อในการมองนะเมื่อกี้นะมันสิบหกตัวเป๊ะๆเลยนี่ แล้วก็อาหารเหมือนจะมีลดลงบ้างนะครับแล้วก็ อันนี้เอ่อหลอดอาหารน้ำเลือดต่างๆยังปกติดีนะถือว่าหมูทุกตัวก็กินอิ่มอยู่ดีทุกตัวเลย ดีแล้วที่เราคิดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับว่าเราจะไม่กั้นให้มันกว้างเกินไปคือกั้นให้มันพอประมาณที่แบบว่าให้มันเดินแล้วก็สามารถเดินมาชนอาหารได้อะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าวางกว้างไปทั้งแถบเนี่ยผมว่าน่าจะมีตายบ้างแหละ นะ ก็ดีแล้วที่คิดว่าอย่างนี้เอาแค่นี้พอไม่ต้องโลภมากเดี๋ยวลาภหาย <laughs> แล้วถ้ามันโตนะครับผมก็จะเปิดอันเนี้ยแค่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 ท่อนเดียวนะแล้วก็ให้มันเดินออกมาแล้วก็ยิงทีละตัวทีละตัวแล้วก็กดขายได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปจูงมาให้มันยุ่งยากนั่นเองเนาะ นะเห็นนะใสๆใสๆนะใช้สมองให้มีค่าสำหรับเจ๊ฟาร์มก็ถือว่าน่าจะได้ผลดีนะขอให้มันเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่ว่าเข้ามาใหม่นี่คือกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนหมูหายหมูตายนะไม่เอานะขอให้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะนะ ไม่งั้นคือตังที่คุณลงทุนไปนี่หมดตูดแล้วนะตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบห้าบาทครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าเออเมื่อเพิ่ม part ที่แล้วอ่ะวิทยุเราพังใช่ไหมมันเปิดไม่ได้เว้ย น่าจะต้องซ่อมเสาแน่ๆเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปซ่อมดีกว่า อากาศดี ออกมาไหม มาถึงแล้วบ้านเราเออนะ เสามันเป็นอะไรวะเสามันก็ปกตินะแต่ว่าวิทยุเนี่ยที่เราเปิดใน part ที่แล้วอะนะตอนสร้างบ้านเสร็จรู้สึกว่ามันเปิดไม่ได้นะครับ มันเป็นหำอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็พังอย่างนี้เหรอหรือว่าสร้างบ้านใหม่นี้เราต้องจูนสายใหม่อ่าจูนเสาใหม่ เอ้าเปิดได้แล้วนี่เออ แล้วเมื่อวานมันเป็นอะไรวะ ใช่ไหม เปิดได้ยัง ขออีกรอบ เอ้าเพลงก็มาแล้วนี่หว่า แล้วเมื่อวานมันหลอนอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูที่เสานิดนึง จูนเสาอากาศหน่อยนะแต่ทางจะนมหนูไม่ค่อยดีนะต้องบีบนมหนูบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่าเสาเอ้ยเอ้ยมันมีให้อัปเดตเว้ยเดี๋ยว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  อ่าสองร้อยห้าสิบมันช่วยอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึง เอ้าพอพอแหงนหน้าขึ้นมันไม่ให้ดูนะครับ อันแน่ งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยจำภาพนี้ไว้ด้วยนะครับว่า มันอยู่แค่นี้นะเดี๋ยวถ้าเราอัปเดตเนี่ยมันจะขึ้นมาขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูแล้วกันอ่ะ สองร้อยห้าสิบดอลปึ๊บ รู้สึกว่ามันจะยาวขึ้นปะ นิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะจากที่ใช้ตาเนื้อดูนะครับตอนนี้ ปีนได้บอกเสานี้ปีนไม่ได้นะ เออ มันสูงกว่าเดิมนิดนึงแหละมั้งนะถ้าถ้าเราคิดไม่ผิดหรือว่ารู้สึกไม่ผิด แล้วเพลงมันดังกว่าเดิมหรือว่ายังไงไม่รู้นะเดี๋ยวไปเปิดดูดิ ก็ไม่ได้ต่างเชี่ยอะไรเลย <laughs> ไม่ต่างอะไรเลยแม่แล้วกูอัพมาทำไมวะสองร้อยห้าสิบดอลตังค์ยังไม่ค่อยมีอยู่ด้วยไปโทษ อ่ะแล้วก็คำถามยอดฮิตนะครับวันนี้จะตอบให้แล้วกัน มีเพื่อนๆถามว่าไอเนี่ยไอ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 ที่ลากเนี่ยที่มันจอดอยู่หลังบ้านน่ะมันมันมันสามารถลากได้ไหมใช่ไหม มันไม่สามารถใช้ได้นะครับอันนี้คือมันเป็น object นะครับผมมันไม่ใช่ item หรือว่าชิ้นของที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะจ๊ะ เนี่ยกด C เนี่ยมันไม่สามารถดึงดูดเข้ามาหาตูดรถได้ ผมเคยลองเอากระบะดูแล้วนะครับจากที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับมันก็ไม่สามารถดึงได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันคือ object นะครับต้องเข้าใจว่า object เนี่ยสิ่งของที่เราไม่สามารถไปสามารถเคลื่อนย้ายมันได้อะนะมันจะอยู่กับที่นะครับไอของพวกนี้มันจะตั้งแบบประกอบฉากให้ดูแบบโกโก้สวยๆแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราจะเอามาใช้เนี่ยมันใช้งานบ่ได้เด้อนะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยพี่เผื่อมันลองใช้ได้นะเออถ้ามันใช้ได้ก็ดีครับแต่มันใช้ไม่ได้อะนะมันก็เลยไม่ดี <laughs> หมอกก็ลงอย่างกับหนังผีแล้วแม่นะขนลุกขนพองนะแบบนี้นะ นี่มันเพิ่งบ่ายสองเองนะบ่ายสองครึ่งนะครับหมอกลงขนาดนี้เลยอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่างๆนะที่เรายังไม่เคยไปแล้วกันวันนี้เนาะเวลาที่เหลือนะก่อนจะปิดคลิปนะครับเพื่อนๆเฮ้ยข้างหน้านี่มันอะไรวะอ๋อไอ้นี่มัน driver driver ที่ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็มีพื้นที่แนะนำอีกพื้นที่หนึ่งนะครับพื้นที่ที่ผมไปถ่าย เอ็ม วี นะครับเพื่ออ่าเพลงเพลงล่าสุดอะนะเพลงอะไรนะดอกไม้ที่เฉาใช่ไหมนะเพลงนั้นแหละเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นคือบรรยากาศแบบว่าโคตรน่าตั้งแคมป์เลยไม่รู้ในอนาคตเนี่ยมันจะทำระบบแบบก่อไฟให้เราหรือเปล่านั่นเอง ถ้าเกิดเรามีระบบก่อไฟนะผมบอกเลยว่าโคตรฟินนะบอกเลยนะแบบนั่งย่างเนื้อข้างทะเลอะไรเงี้ยนะโอ้โหสุดยอด คิดแล้วขนลุกขนพองนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยเกือบชิบหาย นี่ตรงนี้เลย สถานที่ที่เราถ่าย เอ็ม วี เพลงล่าสุดเห็นไหม มันจะมีเต็นท์นะครับตรงนี้เต็นท์สองอันเลยนะเต็นท์สองลูกเนี่ยสามารถกดนอนได้ save ได้ด้วยนะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นหม้อหม้อน้ำตก <laughs> ไม่ใช่ หม้อน้ำร้อนนะครับสามารถเออน่าจะก่อไฟได้นะในอนาคตหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะรอลุ้นถ้าเกิดทำได้มันก็คงจะดีเนาะแล้วก็มีการค้าอะไรก็ก็ได้นะตรงนี้คือสักโซนหนึ่งอะแจ่มเลย ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะใส่มาให้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเป็นสะพานขาดนะที่สุดของสะพานไอเนี่ยทางรถไฟนะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทางรถไฟจะขาดตรงนี้พอดีเป๊ะเลยแล้วก็รถไฟขับมาก็ตกน้ำตายนะครับตายทั้งรถเลย เอาสวัสดีกวางน้อย โอ้หวัดดีครับหวัดดีพอดีผมมาเที่ยวนะอย่ายิงผม เออฉันไม่ยิงแกหรอกนะถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะ ว่างๆเดี๋ยวเรามาตั้งแคมป์ซดน้ำชาตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะนะไอ้กวางนะ ก็ดีเหมือนกันนะฉันก็อยากกินน้ำชานะ ฉันไปก่อนแล้ว <laughs> แม่ได้ยินเสียงก็ยิงไม่ลงนะใครจะยิงมึงลงวะเสียงมึงน่ารักขนาดนี้โหขับมาถึงตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าเสียงอะไร เฮ้ยตรงนี้มันเป็นน้ำตกนะอืมสถานที่ใหม่ ถือว่ามันเป็นเป็นการเปิดเปิดเปิดแมปให้เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะวันนี้ เพราะว่าเรายังมีเวลาเหลือ <laughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นแม่น้ำจากทะเลนั่นเองนะแล้วก็ มีชั้นของน้ำตกด้วยอุ้ยดูดิถ้าตกไปนี่กูตายไปนะ โอ้ โหว้าว โอ้ อืมแล้วก็ลงทะเลตรงนี้เลย เย็ดเคอย่างสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยอุ้ยเดินบนน้ำได้ด้วยกูมีวิชาตัวเบาเหรอวะเนี่ย อืมดูดิ ยังสวยเลยอะ เดี๋ยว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 ขอมุมดีๆเออทำไมผมไม่รู้ว่าตรงนี้ว่ามันมีอยู่ด้วยถ้ารู้นะก็คงจะมีฉากนี้ใน เอ็ม วี ด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ฉากที่เราได้ใน เอ็ม วี ก็คือฉากน้ำตกอันน้อยๆฝั่งไกลๆนู้นนะนะไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันมันมีแบบนี้ด้วยนะถ้าเราขับรถลงไปมันจะเป็นยังไงวะเนาะ เพื่อนๆอยากรู้ไหม เดี๋ยวผมจะจัดให้สักดอกแล้วกันนะไหนๆก็จะลงไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจุดหมายปลายทางเราจะไปตรงนี้นั่นเองนะไอ้ไอ้โอ้โหเดี๋ยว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 ยังไม่ลงตรงนี้ดิเฮ้ย บันไลละกูจะขึ้นไงอีกแล้วเนี่ย ต้องเร่งเครื่องนะเวลาเราตกน้ำอะไรอย่างนี้นะไม่เป็นไรหรอกแค่เร่งเครื่องไว้อย่างเดียวนะชอบชอบเร่งเครื่องอะเราอะ เออเดี๋ยวแค่นี้ก็ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวผมจะบินลงไปเลยแล้วกันคิดว่าเรามีปีกนะเออบุ้น ว้าวสู่ความว่างอันไกลโพ้นอุ้ย นี่ถ้ารถบังนี่จบเลยนะทิ้งเลยนะคันนี้บอกเลย เออคือได้อยู่ เพราะว่าน้ำเกมนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะคือแบบ จะวิ่งยังไงมันก็จะยังยังยังอยู่บนน้ำได้แบบว่าเราสามารถเดินบนน้ำได้นะ รถก็สามารถขับขึ้นขับลงได้อยู่ไม่ใช่ว่าลงไปปุ๊บรถพังอะไรเงี้ยนะมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเนาะ อ่าตอนนี้ก็มาถึงแล้วนี่ครับผมตรงนี้มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้มีบ้านในนี้ด้วยนะ บ้านชาวสวนหรือเปล่าวะชาวสวนใส่เขียวเปล่าเปิดประตูไม่ได้นั่นชัวร์ปั๊บเลยเปิดไม่ได้นะ เอ้ยแต่ภายในบ้านอ๋อไม่มีของนะเราสามารถกระโดดดูได้นะครับ แต่ข้างในไม่มีอะไรเลยเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มีเลยน่าจะไม่มีคนอยู่นะเอ้ยเดี๋ยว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 กูโดนเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 หมีเหรอหมีหรือหมาเอ้ย เดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ เอ้ย โอ้โหโอ้โหเกือบตายนะผมเนี่ยเกือบตายไปโทษกูกำลังปิดคลิปเลยมึงมาไม่ไม่เข้าเรื่องเลยนะไอ้หนู โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันนะว่าหมูเราเนี่ยจะได้หมอดองหรือเปล่านะ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ RanchSimulator นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์นะจ๊ะเพื่อนๆเออนะแล้วก็มีอะไรแนะนำก็เม้นต์มาได้เลยครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.